สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ ณ เวลานี้เลยนะคะ มีสถานการณ์เกี่ยวกับการแข่งขันในรายการ Sea.V.Leaque นะคะ มาอัปเดตให้กับแฟนวอลเลย์บอลได้รับชมรับฟังกันนะคะ โดยที่สื่อของทางเวียดนามค่ะ เขาได้ทำรายงานข่าวเอาไว้ว่า กัปตันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย สร้างความสับสนเรื่องทีมก่อนจะสู้ศึก Sea.V.Leaque ค่ะ เขาก็พูดถึงกัปตันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนั่นก็คืออัจฉราพรคงยศนะคะ โดยที่เนื้อหาของข่าวเนี่ยของเพจเวียดนามเนี่ยเขาได้เขียนเอาไว้นะคะว่าล่าสุดกัปตันทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเผยว่าอาจไม่ได้ส่งทัพที่แข็งแกร่งที่สุดมาลงแข่งในรายการ Sea.V.Leaque นี่ถือว่าเป็นโอกาสของเวียดนามที่จะคว้าแชมป์ในรายการนี้ โดยที่เนื้อหาของทางสื่อเวียดนามนะคะ เขาได้เขียนรายงานข่าวเอาไว้ค่ะว่าหลังจากจบเส้นทางการตกชั้นในการสู้ศึกรายการ วี เอ็น แอล หรือว่า Volleyball Nations League ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาอย่างสุดระทึก ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยได้เดินทางกลับประเทศไทยบ้านเกิด เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา ตัวแทนจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพิ่งรอดพ้นความเสี่ยงตกชั้นใน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า หลังจากลงเล่นไปทั้งหมด สิบสอง นัดผลงานของสาวไทยเอาชนะได้เพียง หนึ่ง นัด แพ้ สิบเอ็ด นัด มีคะแนนอยู่ที่ หก คะแนน และทีมชาติไทยนั้นก็อยู่ที่อันดับ สิบเจ็ด จาก สิบแปด ทีม มีชัยชนะเหนือเกาหลีใต้เล็กน้อย ดังนั้นไทยยังคงมีสิทธิ์เข้าร่วม วี เอ็น แอล ปี สองพันยี่สิบหก ได้ การได้อยู่ในสนาม วี เอ็น แอล ช่วยผ่อนคลายความกดดันบนบ่าของสาวๆไทย ในชุดสีแดงและชุดสีน้ำเงินได้บ้าง พวกเธอเดินทางกลับบ้านด้วยอารมณ์ที่ผ่อนคลาย พักผ่อนประมาณ ห้า วัน ก่อนที่จะลงแข่งใน สอง รายการสำคัญต่อไป ได้แก่รายการ Sea.V.Leaque และก็รายการชิงแชมป์โลกสื่อของทางเวียดนามเขาเขียนเอาไว้แบบนี้ด้วยนะคะว่าในรายการ Sea.V.Leaque เราสามารถใช้ทีมที่รวมนักกีฬาทีมชาติและนักเตะดาวรุ่งได้ แต่เป้าหมายที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือรายการชิงแชมป์โลก แล้วเขาก็ได้เขียนรายงานข่าวเอาไว้ด้วยนะคะว่ากัปตันทีมอัจฉราพรคงยศได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวของทางประเทศไทยเอาไว้ว่าการจัดสรรผู้เล่นจึงสามารถปรับเปลี่ยนได้เพราะสามารถใช้นักกีฬารวมทั้งนักกีฬาทีมชาติและนักกีฬาดาวรุ่ง ณ เวลานี้เลยทางเรายังไม่ได้มีการยืนยันว่าใครจะไปร่วมแข่งในรายการ Sea.V.Leaque ได้ ต้องรอคณะกรรมการผู้ฝึกสอนเป็นผู้กำหนดนี่ค่ะคือสิ่งที่อัจฉราพรคงยศได้เปิดเผยกับสื่อของทางฝั่งไทยนะคะ แล้วเวียดนามเขาก็เอามาทำข่าวแบบนี้นะคะแล้วเวียดนามเนี่ยเขาก็ได้เขียนรายงานข่าวเอาไว้ด้วยนะคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางทีมชาติไทยได้แถลงข่าวประกาศว่าในรายการ Sea.V.Leaque ทางฝั่งไทยยืนยันว่าจะนำทีมที่แข็งแกร่งที่สุดของตนเองเข้าร่วมรายการแข่งขันในเวทีนี้ ดังนั้นถ้าเราจะมองจากการให้สัมภาษณ์ครั้งล่าสุดของกัปตันทีมสาววัย สามสิบ ปี ซึ่งเขาก็หมายถึงอัจฉราพรคงยศนั่นเองนะคะ แล้วสื่อของเวียดนามเนี่ยก็เขียนด้วยนะคะว่า หรือว่านี่จะเป็นแค่การบังหน้าเท่านั้น สื่อของเวียดนามนะคะได้เขียนรายงานข่าวต่ออีกค่ะว่าในรายการ Sea.V.Leaque เป็นการแข่งขันเพื่อชิงเหรียญทอง จะมีเพียงทีมชาติไทยและทีมชาติเวียดนามเท่านั้นที่จะมีโอกาสคว้าเหรียญทองได้ โอ้โห เขามั่นใจเขาเขียนไว้แบบนี้เลยนะคะ ไม่ว่าคู่แข่งจะนำทีมไหนมาแข่งขันเราก็มีโอกาสที่จะเอาชนะได้ ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของเวียดนามตอนนี้ก็ยังคงเป็นการเอาชนะตัวเอง ด้วยทีมที่แข็งแกร่ง หากพวกเขาเล่นได้เต็มศักยภาพของพวกเขาเอง สี่ทีหรือว่าทรานที่ทานทุย และเพื่อนร่วมทีมก็จะมีโอกาสเอาชนะไทยได้เป็นครั้งแรก หากไทยส่งผู้เล่นดาวรุ่งหรือว่าไม่ได้ส่งทัพชุดใหญ่มา เวียดนามมีโอกาสสูงมากที่จะคว้าเหรียญทอง นี่คือสื่อของทางเวียดนามที่เขาได้รายงานข่าวเอาไว้แบบนี้นะคะว่ากัปตันเพียวหรือว่าอัจฉราพรคงยศเนี่ยได้ออกมาประกาศนะว่ายังไม่มีกำหนดที่ชัดเจนเลยว่าจะเป็นทัพชุดใหญ่หรือว่าเป็นเอานักกีฬาดาวรุ่งชุดเล็กมาเล่นนะคะ หรืออาจจะเป็นแบบผสมผสานกันก็ได้ ซึ่งเวียดนามเขาก็มีความหวังไปก่อนแล้วค่ะทุกคนว่าเขาเนี่ยจะมีโอกาสคว้าชัยชนะชิงเหรียญทองในรายการ Sea.V.Leaque ค่ะแม้ว่ารายการ Sea.V.Leaque เนี่ยจะไม่ใช่เป็นรายการที่ใหญ่โตอะไรนะคะ เป็นรายการที่ไทยเราร่วมกันกับเวียดนามในการจัดขึ้นนะคะ แล้วก็มีประเทศที่เข้ามาร่วมแข่งขันไม่กี่ประเทศนั่นก็คือไทย เวียดนาม อินโดนีเซีย แล้วก็ฟิลิปปินส์ค่ะ แต่อย่างไรเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีเหมือนกัน เพราะว่าไทยเราเนี่ยได้เหรียญทองมาตลอดนะคะ ต้องขอย้ำว่าเวียดนามยังไม่เคยเอาชนะไทยในรายการนี้ได้เลยนะคะ และนี่ก็ถือว่าเป็นความหวังของทางฝั่งเวียดนามเขามากเลยนะ มีแฟนวอลเลย์บอลของทางเวียดนามเนี่ยเขาคอมเมนต์กันมาเยอะมากเลยค่ะว่าถ้าไทยส่งดาวรุ่งมาทีมของเราจะต้องเต็มที่แล้วก็คว้าเหรียญทองให้ได้ คือเขาก็เชียร์เขาก็ให้กำลังใจนักกีฬาของเขานะ เราก็เข้าใจในฝั่งของเขานะคะ แต่เขาก็มีความคาดหวังค่ะ ว่าไทยจะไม่ได้ส่งทัพนักตบชุดใหญ่มาแข่งนะคะเอาละค่ะ ไม่ว่าไทยจะส่งนักตบชุดไหนไปแข่งในรายการ Sea.V.Leaque เราก็ต้องติดตามรอชมกันต่อไปค่ะ ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ รายการ Sea.V.Leaque เนี่ยจะจัดขึ้นในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสิงหาคมนะ เป็นการแข่งขันในสองสนามค่ะ สนามแรกประเทศไทย หนึ่งถึงสาม สิงหาคมจัดขึ้นที่โคราช แล้วก็ แปดถึงสิบ สิงหาคมจะไปจัดที่เวียดนามค่ะ ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจนักกีฬาสาวไทยเราเอาไว้ด้วยนะคะ สำหรับแฟนวอลเลย์บอลคิดเห็นกันว่าอย่างไรที่เวียดนามเนี่ยเขามุ่งจะคว้าเหรียญทองในรายการนี้ เพื่อนๆแสดงความคิดความเห็นกันมาได้ใต้คลิปนี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ